เดี๋ยวนะนึกก่อนเอาท่าเหี้ยอะไรดีบ้าง
ของในกระเป๋าเยอะมากอะ
ไม่ผมจะไม่เอาแค่
เอาท่าแรกท่าอะไรท่าแรกอ่ะ
แล้วมันต้องเชิดหน้าไอ้เหี้ยกระจกมันไม่ขุ่นเหมือนเมื่อก่อน
แย่แย่แย่ เฮ้ยอันนี้ท่าแรก
เกลียดที่มึงถ่าย
มันต้องถ่ายไว้ดูด้วย
ท่าแรกเดี๋ยวเวลาถึงเวลามึงเต้นตามอย่างเดียวนะบัส
ดูเท้าดูเท้าครับดูเท้า
ขาวนๆไปเรื่อยๆวนๆไปเรื่อย
หน้าต้องเชิดมือต้องนิ่ง ท่าต่อไปมันจะมี
เฮ้ย
ท่าที่นิกอะท่าที่นิกไอ้บาสเต้นไม่ได้อะ
มันต้องท่าอย่างเงี้ย มันท่าอย่างเงี้ยไอ้ไงท่าไง
ท่ามันจะกางแขนอย่างนี้ก่อนเว้ยแล้วมันหน้ามันจะนิ่งก่อน
ยกขาขึ้นเงี้ยโอ้โห
ๆดนตรีมันไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเอาหามันต้องไม่เหมือนกันดิ
ไม่ต้องโดนตีพี่ต้องโดนตี
ไอ้เงี้ยบาสกางแขนหน่อยกางแขนหน่อย
โอเคโอเค
เหมือนเรายืนมึงนึกถึงไอ้ตัวที่มันอยู่ในป้ายอะแล้วแบบไอ้ตัวเนี่ยเราเคยเห็นว่าไอ้ป้ายที่มันอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเวลามันเดินอะแต่แบบกูต้องมองไปหามึงเงี้ยกูมอง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี้
โอ้ย เอาไงเอาไง
อันนี้เป็นท่าที่สองอันนี้เป็นท่าที่สอง
ท่าที่สองท่าที่สอง
อันนี้ท่าสแกนเด็กสแกน
ท่าสแกน
อ่าอ่า
เด็กสแกนมีท่าเต้นด้วยเหรอ
กูขอ เดี๋ยวกูขอเช็คท่าก่อนอ๋อมีท่าพี่เอสุพัชราใสแป๊บนึงครับ
คือใครวะ
ไม่เคยดูเลยพี่
ไม่เคยดูเลย โอ้
เดี๋ยว
มันช่างประยุกต์ได้ดีเหลือเกินเนาะจอคอมเนี่ย
นี่ แล้วดูคลิปนี้อันนี้เด็กสแกนของจริง แต่เพลงเป็น dubstep นะครับ
ว้า
ไม่เต้นยากอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยเต้นได้ไม่ยากหรอก คือเข่าอ่ะไม่ให้มีที่อะไรเว้ยเข่ามันจะซ้ายขวาเยอะ แล้วก็มือ
โอ้เฮ้ยอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้เหรอ
อันนี้ dubstep
มันต้องฝึกว่ะ
อยากเห็นมึงเต้นเหรอวะ
นี่
มันต้องฝึกว่ะ
เพลง dubstep จริงๆเลยนะ อ๋อดึงดาว
ยาวยาวยาว
ดึงดาว
ท่าแม่งเมามากอะ
ต้องกินก่อนเนี่ยพี่จะเต้นท่านี้ได้ดีอ่ะ
มึงต้องเต้นให้พิวนะบาร์ท่านี้
โอ้
อันนี้ท่าที่สามบาร์ท่าที่สาม
ดึงดาวนะดึงดาวก็ไปท่าดึงดาวด้วย
แล้วเอ้ยอะอย่างนี้ห้ารอบหนึ่งสอง
สองสาม
สาม
สี่ห้าดึงดาว
สี่ ห้า โอเคนะ
เออ
โอเคนะ
โอเค ทีมหนึ่งมีสี่คนเองเหรอพี่
ทีมหนึ่งสี่คน
มันน้อยวะ
เดี๋ยวนะมันจะมาเสริมอีกตัวเนี่ยถ้ามันจะ เนี่ยมันเต้นอยู่แค่นี้มันไม่ได้สนใจเหี้ยเลย เดี๋ยว
ใช่แม่งโคตรเมาเลย
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยว ผมว่าพี่ผมไม่อยากให้พี่ปิ๊กเห็นนะจริงๆผมอยากให้พี่ปิ๊กร้องไปแล้วก็
เหรอเต้นแล้ว เต้นแล้วเต้นอะไรเต้นอะไร อัดได้
ปิ๊กต้องเต้นด้วย
ไม่สนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าพี่ปิ๊กเห็นนะพี่ปิ๊กจะหัวเราะไม่ได้
อ๋อใช่ไหม
ใช่พี่ปิ๊กก็แบบไม่สนใจร้องไป
เดี๋ยวไม่มีสมาธิใช่ไหม
ใช่แล้วทุกคนก็จะยืนเป็น background พี่ปิ๊ก เดี๋ยวมันมีไอ้ที่นี่ผมดูท่าเนี้ย เดี๋ยวมึงดูท่านี้
ต้องไปดมกัญชาก่อนหรือเปล่า
คือเต้นท่านี้ได้ไหมพี่
ใช่ไหม
พี่ว่าต้องกินเหล้าอ่ะ กัญชามันจะนิ่งๆอ่ะนี่พี่ว่ากินเหล้าอ่ะ
โอเคนะ
เออเอา
ท่านี้ได้แล้วบาส
ได้ได้ได้
นี่เลยดูด้วย
โอ้โห
อันนี้มันเป็นพวกที่ไปออกรายการช่องเจ็ดวะ
ไม่รู้อ่ะ
รายการไอเนี้ยคู่ซ่าอะไรอะใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหรอ อุ้ยตายละ
นี่ดังนะเว้ยนี่เฟสเป้เลยนะเว้ยเฟสเป้แน่นอนอันนี้ท่าที่เท่าไหร่บาท5ใช่ไหม
อ๋อ
ห้าห้าละ
ท่าที่สี่มันไปไหนวะ
เออท่าที่สี่อ่ะ
ท่าที่สี่มันไปไหนวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะท่าหนึ่งใช่ไหม
ท่าหนึ่งคืออันนี้
ท่าหนึ่งนิ่งๆก่อน
ท่าหนึ่งอย่างงี้เออ
เออ
เฮ้ยหน้านิ่งด้วยหัวอย่าขยับหัวอย่าขยับ
เอ้ย
เชิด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 ขึ้นไป
ไม่ได้เหรอ ไม่เอาไอ้เหี้ย
อ่ะท่าที่สอง
ท่าที่สอง
กางแขน
โอ้โหได้เลย
เฮ้ยเหมือนเพิ่งเดินอ่ะ ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่มีมาเหรอ
น้องน้องหมาหน้าออฟฟิศเราป่วยต้องผ่าตัด2,000 บาท หารกันช่วยกันลง
ที่ไหนวะเอาเลย
ให้หมดเลย
ตามจิตศรัทธา
ตามศรัทธา
จิตศรัทธา
ถอนเปล่า
มีช้อนเหรอ
ตามจิตศรัทธาแล้วแต่มึง
ตามศรัทธาคืนด้วย เอาไปกินก่อนสิเอาไปไง
คนนี้คนนี้
อันนี้ท่าสองใช่ไหม
อ่า
มึงลองมึงมานี่ วิธีมึงง่ายมากเลยเว้ย
บอกก่อน